เรามาดูเนื้อหามวลสารของพระสมเด็จพิมพ์ทรงเกศบัวตูมองค์นี้นะครับ ซึ่งมีเนื้อหนึบนุ่ม มีมวลสารค่อนข้างมาก และมีคราบแคลไซต์ปกคลุมทั่วองค์นะครับ ดูว่าจะมีเนื้อหามวลสารเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ภายใต้กล้องขยายกำลังสูง
Ready, go. One, two, three.
ในตอนนี้นะครับเราจะมาดูเนื้อหามวลสารของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์เกศบัวตูมนะครับ ซึ่งองค์นี้เนี่ยก็จะเป็นพระที่อยู่ในสภาพที่ไม่ได้ถูกใช้งานนะครับ พระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ องค์นี้นะครับ ก็จะเป็นองค์ที่เห็นหูสองข้างชัดเจนครับ เศียรพระนะครับ หรือเกศก็เป็นรูปบัวตูมนะครับ ที่หน้าอกก็เห็นชายสังฆติชัดเจนครับ ก็เห็นการ เข่านะครับ เห็นเป็นเหมือนกับเป็นบ่วงครับ เห็นเหมือนกับเป็นการขัดสมาธิเพชรนะครับ มีเส้นพระทิพย์รองใต้ฐานพระนะครับ แล้วก็มีเส้นรองใต้ฐาน พระชั้นที่1ครับ ขาเห็นเป็นฐานสิงห์ชัดเจนครับ ตัวองค์พระนะครับ เห็นกรอบกระจกชัดเจนครับ องค์พระเราก็จะเห็นคราบสีขาวกระจายอยู่เต็มองค์นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นคราบของแคลเซียมออกไซด์ที่ปกคลุมผิวพระอยู่นะครับ เราจะเห็นมวลสารที่ตำไม่ละเอียดนะครับ แล้วก็องค์นี้ก็เห็นกรอบบังคับตัดพิมพ์ชัดเจนครับ ก็จะมีการตัดพิมพ์ที่เห็นเว้นขอบไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เราก็จะเห็นรอยยุบตัวของตัวมวลสารค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้พระถูกเก็บไว้นะครับในสภาพที่ซ้อนทับกันครับ ก็จะเห็นเป็นรอย เป็นคราบนะครับ สีออกน้ำตาลเทานะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น บริเวณที่ มีการทับซ้อนกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าจะมีเนื้อหามวลสารเป็นอย่างไรนะครับ นี้เรามาวัดขนาดนะครับ ขนาดของพระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูมองค์นี้นะครับ ก็จะมีความกว้างประมาณ 3.7 เซนติเมตรนะครับ มีความสูงประมาณ 2.5 เซนติเมตรนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นขนาด ที่อยู่ในเกณฑ์ปกติโดยทั่วไปของพระ สมเด็จวัดระฆังนะครับ เรามาดูทางด้านหน้านะครับ เราก็จะเห็นรอยยุบ หลายจุดนะครับ ในตัวขององค์พระนะครับ มีรอยหลุดออกไปของตัวเนื้อหามวลสารนะครับ ส่วนตัวผิวของพระนะครับ ก็จะเห็นคราบเป็นคราบสีขาวนะครับ ซึ่งเป็นแคลเซียมออกไซด์เนี่ยปกคลุมทั่วไปโดยพื้นผิวของพระนะครับ เดี๋ยวเราจะขยายดูด้วยกล้องขยายกำลังสูงนะครับ เรานำพระนะครับมาขยายดูภายใต้กล้องนะครับ เราก็จะเห็นคราบสีขาวนะครับ ที่ปกคลุมโดยทั่วไปที่ผิวของพระนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคราบแคลเซียมออกไซด์นะครับ ที่มันงอกขึ้นมาจากตัวเนื้อของพระเองนะครับ อันนี้ไม่ใช่คราบแป้งโรยพิมพ์นะครับ มันจะเป็นคราบของแคลเซียมออกไซด์นะครับ หรือว่าบางคนก็เรียกว่าแคลไซต์นะครับ อันนี้บริเวณหน้าอกพระนะครับบริเวณที่ผิวเปิดเราก็จะเห็นความหนึบนุ่มนะครับของตัวเนื้อพระนะครับ อันนี้บริเวณที่หลุดออกไปของเนื้อเราเห็นมวลสารที่เป็น จุดสีน้ำตาลแดงเข้มนะครับ อันนี้บริเวณขอบด้านบนนะครับ ท่านจะดูนะครับเนื้อพระก็จะมีความหนึบนุ่มนะครับก็จะเห็นคราบสีขาวซึ่งเป็นแคลเซียมออกไซด์นะครับที่งอกออกมาจากตัวพื้นผิวนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดสีน้ำตาล อ่อนนะครับ นี้บริเวณที่กระเทาะหลุดร่อนเนี่ยเราก็จะเห็นตัว เนื้อหามวลสารค่อนข้างชัดเจนนะครับ นี่ท่านจะเห็นว่าตัวพระนะครับมันมีรอยยุบย่นนะครับของตัว เนื้อหามวลสารนะครับ นี่ท่านจะเห็นนะครับที่เป็นคราบหินปูนนะครับ อันนี้เป็นบริเวณมวลสารที่ตำไม่ละเอียดนะครับ นี่เราขยายดูไปเรื่อยๆครับที่เนื้อหามวลสารของพระนะครับ อันนี้บริเวณหน้าอกนะครับบริเวณซอกแขนเราก็จะเห็นคราบแคลเซียมออกไซด์นะครับที่มันผุดขึ้นมานะครับค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับ ตัวเนื้อพระก็มีมวลสารค่อนข้างเยอะนะครับท่านจะสังเกตได้ อันนี้เป็นบริเวณที่มันยุบตัวไปนะครับของตัวเนื้อหามวลสาร บริเวณที่กระเทาะนะครับเราก็จะเห็นมวลสารข้างใต้นะครับเห็นเนื้อเป็นสีขาวซึ่งเป็นปูนเปลือกหอยชัดเจน นี่บริเวณหน้าตักของพระนะครับ นี้เราก็จะเห็นการงอกขึ้นมาของตัวแคลเซียมออกไซด์นะครับ นี้มาดูที่บริเวณ ฐานขาโต๊ะนะครับ นี้บริเวณที่ผิวเปิดเนี่ยเราก็จะเห็นตัวเนื้อหามวลสารชัดเจนอันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็น เศษพระกำแพงครับเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้ท่านก็จะเห็น ชิ้นส่วนของพระกำแพงครับเป็นชิ้นส่วนเล็กๆนะครับฝังอยู่ในตัวเนื้อพระ เห็นอยู่ปะปลายนะครับ ที่เป็นเม็ดเล็กก็มีเม็ดใหญ่ก็มีนะครับนี้เป็นเม็ดใหญ่ๆขึ้นมาหน่อยนะครับ นี้ท่านจะเห็นการงอกขึ้นมาของตัวแคลเซียมออกไซด์นะครับชัดเจน นี่ก็จะเห็นพวกแคลเซียมออกไซด์นะครับที่มันงอกออกมาจากพื้นผิวของพระนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวเนื้อพระนะครับมีความหนึบนุ่มแล้วก็มีเนื้อหามวลสารค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะครับ เรามาดูทางด้านหลังขององค์พระนะครับเราจะเห็นว่าหลังขององค์พระเนี่ยไม่มีการแตกลายงานะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดสังเกตอันหนึ่งนะครับที่เราใช้สังเกตดูพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ก็จะเห็นรอยยุบตัวโดยทั่วไปนะครับเดี๋ยวเราขยายดูด้วยกล้องขยายกำลังสูงนะครับ เราขยายดูภายใต้กล้องพระองค์นี้มีการฝนขอบด้วยนะครับ นี่เราก็จะเห็นมวลสารค่อนข้างหนาแน่นนะครับอันนี้เห็นที่เป็นชิ้นส่วนของพระกำแพงครับชัดเจนนะครับ ก็จะเห็นว่ามี มวลสารนะครับที่เป็นจุดสีดำจุดสีน้ำตาลแดงครับ ค่อนข้างกระจายเต็มไปทั่ว ตัวเนื้อของพระนะครับ เราสแกนดูไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เราก็จะสามารถสังเกตเห็นได้นะครับว่า อันนี้บริเวณที่ไม่มีคราบปกคลุมนะครับเราก็เห็นมวลสารเนี่ยที่เป็นจุดเล็กๆนะครับซึ่งองค์นี้ก็ตำเนื้อค่อนข้างละเอียดนะครับมีมวลชนวนมวลสารค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะครับ ที่เราสามารถสังเกตเห็นได้ครับเห็นทอง1จุดด้วยนะครับ อันนี้บริเวณที่มีคราบปกคลุมนะครับอันนี้บริเวณที่ไม่มีคราบปกคลุมเราก็จะเห็น มวลสารค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็จะเป็นรอยยุบตัวของตัวเนื้อหามวลสารนะครับ ก็จะเห็นจุดสีแดง น้ำตาลแดงเข้มนะครับที่เป็นพวก เศษพระกำแพงนะครับอันนี้ก็จะเห็นเป็นก้อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างขององค์พระนะครับอันนี้เห็นที่เป็นทองอยู่2จุดนะครับท่านจะสังเกตเห็นได้นะครับ อันนี้ด้านข้างขององค์พระเนี่ยเราเห็นว่าขอบพระเวลาเราส่องดูเนี่ยมันจะไม่ค่อยเรียบเพราะว่าการตัดขอบสมัยก่อนไม่ได้ใช้เครื่องจักรนะครับ ใช้มือกดลงไปนะครับ เราก็จะเห็นว่าขอบพระเนี่ยมันก็จะมีรอย ยุบตัวนะครับหรือรอยเหี่ยวย่นนะครับอันนี้ก็จะมีชิ้นส่วนพระกำแพงค่อนข้างเยอะนะครับ ท่านจะสังเกตได้นะครับ อันนี้ก็จะเห็นชิ้นส่วนพระกำแพงค่อนข้างหนาแน่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แม่พิมพ์เผานะครับถ้าเป็นสีดำนะครับคล้ายถ่าน ถ้าเป็นจุดสีดำเล็กๆก็จะเป็นพวก ผงใบลานเผานะครับอันนี้เราจะดูการงอกของแคลไซต์ที่ตัว ซุ้มเส้นลวดนะครับหรือซุ้มผ่าหวายผ่านะครับ เราก็จะเห็น ตัว แคลเซียมออกไซด์หรือว่าแคลไซต์งอกออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ เรามาดูนะครับเราก็เห็นว่ามีทองอยู่2จุดตรงนี้นะครับ ที่มัน ทำ วาวๆกับแสงนะครับ เราดูอีกข้างหนึ่งนะครับ นี้ก็จะเห็นชิ้นส่วนพระกำแพงชัดเจนนะครับ ก็ด้านข้างก็จะเห็นมวลสาร ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งเราสามารถสังเกตเห็นได้นะครับอันนี้ก็จะมีทั้งจุดสีดำนะครับจุดสีน้ำตาลแดงนะครับ เห็นการยุบตัวนะครับ อันนี้ก็จะเห็นเป็นก้อนเลยนะครับอันนี้ที่เป็น ชิ้นส่วนของพระกำแพงนะครับ ดูขอบอันนี้ก็จะเห็นการงอกตัวขึ้นมาของแคลเซียมออกไซด์นะครับที่เป็นฝ้าสีขาวนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ชัดเจนนะครับ มันจะติดอยู่กับพื้นผิวของตัวองค์พระนะครับ นี่ก็จะเห็นชิ้นส่วนพระกำแพงชัดเจนนะครับนี้ เห็นเป็นก้อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูขอบทางด้านบนนะครับ ก็จะเห็นว่าขอบก็ มีการยุบตัวของเนื้อหามวลสารนะครับก็จะเห็นชิ้นส่วนพระกำแพงนะครับเห็นเป็นก้อนเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นเศษแม่พิมพ์เผานะครับถ้าเป็นสีก้อนสีดำใหญ่ๆนะครับถ้าเป็นจุดเล็กๆก็จะเป็นพวกผงใบลานเผา เราดูขอบอีกด้านหนึ่งนะครับ ที่เป็นด้านบนเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเห็นพวกมวลสารค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ก็จะเห็นชิ้นส่วนของพระกำแพงชัดเจนนะครับ นี่ก็จะเป็นชิ้นส่วนพระกำแพงเช่นเดียวกันนะครับ ดูขอบทางด้านล่างนะครับ อันนี้เราก็จะเห็นรอยยุบตัวของพวกเนื้อหามวลสารชัดเจนนะครับมันจะไม่เรียบนะครับ ถ้าใช้เครื่องจักรตัดเนี่ยมันก็จะเรียบเห็นได้ชัดนะครับ เราก็ดูเห็นการยุบตัวของพวกเนื้อหามวลสารนะครับ นี่เห็นชิ้นส่วนพระกำแพงเล็กๆนะครับ เราดูขอบอีกด้านหนึ่งนะครับ เราจะเห็นว่ามันไม่เรียบนะครับมันจะมีการยุบตัวของพวกเนื้อหามวลสารนะครับ อันนี้อาจจะเป็นรอย เหี่ยวย่นของตัวเนื้อพระนะครับ รอยยุบตัวนะครับ ซึ่งอันนี้เราสังเกตเห็นได้ชัดเจนนะครับ นี่เห็นชิ้นส่วนพระกำแพงด้วยชิ้นหนึ่งนะครับ เราก็ได้ดูเนื้อหามวลสารนะครับของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมองค์นี้นะครับซึ่งเป็นพระที่อยู่ในสภาพที่ไม่ได้ใช้งานนะครับหรือไม่ได้ถูกนำไปแขวนนะครับถูกเก็บไว้นะครับก็จะเห็นว่า มีคราบแคลเซียมออกไซด์หรือว่าแคลไซต์เนี่ยขึ้นอยู่เต็มองค์นะครับส่วนเนื้อหาขององค์พระนะครับทั้งทางด้านหน้าด้านหลังด้านข้างครับเราก็เห็นว่ามีมวลสารที่เป็นชนวนมวลสารเนี่ยที่เป็นทั้งจุดสีดำนะครับจุดสีน้ำตาลแดงนะครับ รวมทั้งพบเม็ดทองด้วยในบางจุดนะครับ ที่นำให้ดูก็นำมาให้ท่านดูเพื่อเป็นกรณีศึกษาในการศึกษาเนื้อหาของพระสมเด็จวัดระฆังครับว่ามีเนื้อหามวลสารเป็นอย่างไรนะครับเพื่อที่ท่านจะนำไปประกอบการพิจารณาในการศึกษาและสะสมนะครับแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านนะครับ ก็จบตอนนะครับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมนะครับในการดูเนื้อหามวลสารของพระองค์นี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านนะครับขอบคุณครับ
โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ Asawararit Easy Life Channel